สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่า มื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่ายูคาลิปตัส หรือว่าเข้าป่าวิกเนาะ มื้อนี้ก็สิเปลี่ยนจากเก็บเห็ดปวกเนาะ แล้วมาหาเก็บเห็ดยูคา หรือว่าเห็ดวิก หรือเห็ดขมบ้านเฮานี่ละ ตอนนี้เพิ่นกำลังออกงามๆ พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งมาชมนำกันว่าดอกของเพิ่นงามขนาดใดเนาะ ส่วนอันนี้สิแม่นดอกเห็ด เห็ดวิก เห็ดขม หรือทางพี่น้องทางฝั่งนั้นสิเอิ้นเห็ดยูคาลิปตัสเนาะ เพิ่นว่าบ้านพ่อคอมเอิ้นเห็ดวิก แถวนี้ ดอกกำลังพอดีงาม
บ่ บ่ถือหยังมา มาเลาะเบิ่งซื่อ ว่าสิไปเลยดำน้ำ
ดอกนั่นแหละ โอ้ย เอาเมือนึ่ง เก็บมานึ่งใส่ตู้พี่น้อง ใส่ช่องฟรีซไว้ มันก็สิจืดไป ใส่ช่องแข็ง
มันย้อนกูเห็นอย่างละ
เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่พี่น้อง เฮาก็ชาเลือกแต่ดอกบานเข่งมันกับดอกจูมเนาะ ดอกเพิ่นบานแห้งเฮาก็บ่เอาแล้ว เพราะเฮาเป็นนึ่งไว้มันสิเปื่อยดิ มันสิเละก่อน อ๋อ ตอนนี้ก็ฝนกำลังพี่น้อง กำลังหยั่งๆ มา สงสัยฝนสิตกอีกแล้วเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาพ้อบ่อนเพิ่นออกสิหลายๆ นี่เนาะ หากช่วงนี้ก็เพิ่นออกหลายเทื่อแล้ว เห็ดอันนี้ก็ได้ แต่เก่าก็บ่ได้เก็บดอก ว่ามีปีนี้แล้วมีเขาเจ้าซื้อเนาะ แต่เก่าเขาเจ้าบ่ได้ซื้อเห็ดขมนี่ แต่ปีนี้มีการซื้อการขายเห็ดขม เห็ดยูคา ดอกของเพิ่น ที่ดอกงามๆ แถวนี้พี่น้อง นี่ บานเพิ่นแล้ว บานก็ยังบานเข่งอยู่ หากเก็บอยู่วันนี้รับรองว่าเต็มกะต่าแน่นอนเนาะ เพราะว่าเบิ่งในตานี่จุ่มเป็นจุ่มอยู่ โอ้ย เครือของตีน เกือบหงายไป ของต้นนั่ง แถวนี้ เดี๋ยวเขาไปเห็นแต่เห็ด ไปบ่องหั้นก็เห็นอยู่เห็ดปวกเนาะ สองสามดอก มื้อนี้ก็หาเห็ดปวกก็บ่บานปานใด ได้เห็ดปวกงามจุ่ม แต่ทำอิดพอเข้ามาสิเอาแต่ดอกมันเนาะ แต่เก็บไปเก็บมาเก็บเอาทางตีนไปเลย ได้ทางแผนกล้างเพิ่นเลือกเอา เพิ่นจะเอาแต่ดอกก็ได้ ปิดเอานำดอกเพิ่นจ้ะ คันบ่อนใดสิเป็นแปลนกระดอกเพิ่นก็สีงามกว่านี้พี่น้อง มันจะออกดอกได้แล้ว ดอกได้หนาๆ นี่เพิ่นอยู่ในหม่องป่าอยากหกทั้งเทิงเนาะ มันงำ ออกดอกสีจางๆ หน่อยจักหน่อย แถวนะ เพิ่นก็สิมาเต็มตาอยู่บ่อนนี้เนาะ ดอนนี่ละ เต็มแน่นอน เพราะดอกเห็ดมันก็ใหญ่ ดอกใหญ่กว่าเห็ดปวกหลาย ใครต้องการเห็ดยูคามาเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บ อยู่ป่ายูคา อยู่นาพ่อเฒ่าคอม แนวปาดตีนเฮาก็บ่มีพี่น้อง เก็บไปเลย มาปาดเอาอยู่เฮือนพุ้นละ เฮาถือแต่อุปกรณ์มาหาเห็ดปวกเนาะมื้อนี้ เฮาก็มาพ้อเห็ดอันนี้ซะ ก็เลยเก็บเอาเห็ดขมนี่ บางสถานที่ก็ประมาณนี้พี่น้อง เครือ สอดมือไปก็จะของคาๆ ไป แถวมันนี่พี่น้อง แถวหญ้านี่ ดอกกำลังพอดี ก็สิมันยากในต้นหญ้าเนาะ มันจ่องเนาะ มันเห็ดมันผัดอยู่เหนียวๆ แน่ ดึงมาที่กับหญ้า มันเป็นหญ้าแปรๆ มันติดตึบติดตึบไว้ คันอยู่แถวแป้นๆ ก็สิดอกประมาณนี้พี่น้อง ดอกก็สิงามแหน่จักหน่อย เฮาบ่อยากเห็นจ้ำ ดอกเห็ดก็ได้ มันเป็นสีอยากกลมกลืน คือคล้ายๆ ใบไม้เนาะ มันเต็มพี่น้อง ตอนนี้พ่อคอมเก็บแล้วพ่อคอมปิดเอาแต่ดอกมัน ก็เลยบ่เต็ม งามคักอีหลีดอกนี่ โอ้ อยากได้คือแนวนี้เบิดคู่ดอกเลยเนาะ มันออกบ่จุ่มกันพี่น้อง ออกกระแจกกระจาย มาว่ามันออกหลายสุดแล้ว คันออกคือสุดตำอิดน่ะหลายพี่น้อง อันนี้มันสุด จักสิสุดใดแหละ มันหลายสุดแล้ว เห็ดอันนี้ก็ได้ โอ้ย ง่ายก็ได้ บ่อนนี้ฮะกะจุ่มน้อยๆ ปิดแต่ดอกมันให้จุ่มน้อยก็ได้ ได้ส่ำนี้พี่น้อง เห็ดก็ได้ ได้ประมาณนี้เนาะ มื้อนี้ก็ไปหาเห็ดปวกบ่ได้เนาะ ก็เลยเลาะหาเก็บหน่อไม้มา เห็ดปวกก็ได้อยู่เจ็ดแปดดอกก็แหละ จุ่มน้อยๆ หนึ่ง บ่เห็นหลายมื้อนี้ แต่ตอนนี้ก็พอแล้วพี่น้อง ได้เมือแล้วบัดนี้ ได้คลิปโอเวอร์คอมฮอนนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องลงแต่เพียงส่ำนี้เนาะ พ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดี